ครับในระยะสั้นๆตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าตลาดก็คงจะเล่นในระยะสั้นๆไปก่อนนะครับจนถึง1เมษายนนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยจะมีการพิจารณาโดนภาษีกันมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ Dollar Index ก็ลงมาประมาณ1จุดนะครับจากบริเวณประมาณ109นะครับก็ลงมาบริเวณประมาณ108นะครับแล้วก็เป็นผลที่ทำให้ค่าเงินในฝั่งของตัวภูมิภาคบ้านเราเนี่ยนะครับแข็งค่าขึ้นมาในระยะสั้นๆนะครับเอาโทษที ตัว ดอลลาร์นะครับก็ลงมาจากกรอบบริเวณประมาณ108.5 นะครับลงมา107นะครับลงไป 1.5 นะครับก็ถือว่าลงมาค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ส่งผลให้เช้าวันนี้เนี่ยนะครับตัวค่าเงินบาทเนี่ยก็แข็งค่านะครับจากบริเวณ 33.9 นะครับลงมาเหลือบริเวณประมาณ 33.7 นะครับซึ่งถามว่าแล้วในฝั่งของตัวการค้าล่ะนะครับที่เราต้องมีการพูดคุยกันเนี่ยนะครับในระหว่างนี้มันจะเป็นยังไงนะวันนี้ผมแตะให้กับทุกท่านดูสั้นๆนิดหนึ่ง นะครับเอาอันแรกก่อน นะครับอันแรกนะครับนั่นก็คือเรื่องของอันนี้อธิบายก่อนกราฟนี้มันจะอ่านยากนิดนึงนะครับทุกคนคือแกนแรกเนี่ยคือแกน y เนี่ยมันจะเป็น US import นะครับส่วนแกน x เนี่ยซ้ายมือเนี่ยจะเป็น China export นะครับเช่นเดียวกันครับกราฟขวามือแกน y จะเป็น US import แกน x จะเป็น EU export ความหมายคืออะไรความหมายคือคุณจะสังเกตได้เลยนะครับว่า จีนในรอบนี้มีสัดส่วนในการส่งออกไปในสหรัฐอเมริกากับตัวนำเข้าเนี่ยนะครับดูเหมือนจีนเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบเยอะ นะครับดูเหมือนจีนเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบเยอะคือถ้ามันเป็นผลกระทบเยอะเนี่ยมันอยู่ในฝั่งนี้เขาใช้ว่าเป็นคำว่า China dependent นะครับแต่อันนี้จะสังเกตได้เลยนะครับเลยเป็นที่มาไงว่ารอบนี้หลายคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยจีนเองผลกระทบจริงๆเนี่ยนะครับจีนเองมีสัดส่วนการส่งออกไปในสหรัฐอเมริกาเมื่อเทียบกับ GDP ประเทศเขาเองเนี่ย 2.3% ซึ่งถ้านับไปในเชิงของตัว downside ของ GDP เนี่ยจะอยู่บริเวณประมาณสัก 0.9 ถ้าเขาโดนเหมาเข่ง นะครับเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับทีนี้คุณลองดูนะเห็นไหมครับว่ามันอยู่ในโซนซ้ายอย่างอันนี้ถามว่ากระทบนะก็จะเป็นพวกสินค้าเกี่ยวข้องกับของเล่น Toys เกมแบบนี้อันนี้โดนเยอะ นะครับส่วนยุโรปเนี่ยก็จะเป็น pharmaceutical นะอันนี้ผมเปิดไปเร็วๆนิดนึงนะพอดีมันอาจจะยังไม่ใช่บ้านเรานะแต่ผมเปิดให้ดูก่อนว่าหลายๆสินค้าเนี่ยเวลาจีนกับอเมริกายุโรปกับอเมริกาเนี่ยมันมีสินค้าไหนที่มันมีความเสี่ยงแล้ว GDP ของแต่ละประเทศมันเป็นยังไง นะครับเมื่อคุณเทียบกับเม็กซิโกแคนาดาเห็นไหมครับคุณเห็นไหมครับเมื่อเป็นจีนเนี่ยเห็นไหมว่ามันกระจุกอยู่ซ้ายล่างแต่คุณเห็นไหมว่าถ้ามันเป็นแคนาดากับเม็กซิโกเนี่ย จะเห็นได้เลยว่าเห็นไหมครับมันอยู่ขวา ความหมายคืออะไรความหมายคือหนักไง ความหมายคือหนักหน่วง นั่นก็คืออเมริกากับแคนาดากับเม็กซิโกเนี่ยเลยต้องเร่งเจรจาเพราะสัดส่วนเห็นไหมครับมันไปอยู่ทางขวาเลย นะครับนั่นก็คือ ตัวแคนาดาเนี่ยมีสัดส่วนการส่งออกสินค้าไม่ว่าจะเป็นปิโตรเลียมและอลูมิเนียมซึ่งมันก็ดันเป็น2สินค้าที่ทางสหรัฐอเมริกาเขาเล็งไว้เป็น2สินค้าแรกว่าจะโดนเลยถูกไหม อันนี้เราค่อยๆอ่านเกมนะทุกๆวันผมก็จะมีการอัปเดตเพราะว่าข่าวเรื่องพวกนี้มันออกทุกคืนเลยนะผมก็จะมาอัปเดตว่าเฮ้ยมันจะได้เรามันจะโดนไม่โดนก็ต้องมีการอัปเดตแล้วก็เปลี่ยนเกมไปเรื่อยๆอ่ะแต่ถ้าดูรอบนี้นะคุณจะสังเกตได้เลยนะครับว่าเห็นไหมครับว่าถ้ามันอยู่ในขวาขวาเยอะๆเนี่ยอันนี้ประเทศนั้นๆเนี่ยจะเหนื่อยถ้าโดนนั่นคือแคนาดานั่นก็คือเม็กซิโกแต่แคนาดาจะเหนื่อยกว่าหน่อยครับเพราะว่ามันดันเป็นสินค้าที่เขาพูดมาเลยไอ้อย่างพวกเกี่ยวข้องกับผักเกี่ยวกับ beverage อย่างเงี้ยเห็นไหม ทางผู้นำสหรัฐเขายังไม่ได้ mention เยอะแต่นี่คุณดูนี่ปิโตรเลียมอลูมิเนียม steel เห็นไหมโดน3อันเลยแล้วมันดันเป็น3สินค้าที่มันส่งออกหลัก 80% นะครับไอ้ 10-20% น่ะไม่ค่อยเหนื่อยหรอกไอ้เนี่ย 80% นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหนื่อยมากนะถ้ามันโดนจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังจะบอกนะว่าอ่ะ3สินค้าแล้วก็โดนก่อนอ่ะมาดูนี่บ้านเราเข้าไฮไลท์สำคัญเมื่อกี้เราพูดถึงประเทศอื่นๆไปละ มาดูบ้านเรา ก็ใช้คำว่าสัดส่วนส่งออกหลักๆนะครับไทย export เนี่ยไปอยู่ในฝั่งของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ย นะครับคือต้องบอกว่ายังดีที่เราไม่ได้มีบางสินค้าที่มันมีสัดส่วนส่ง contribute ไปในส่วนของตัวส่งออกสูงๆแล้ว depend ไป on ประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศเดียวอันนี้คือเรื่องที่ดีก่อนนะ แต่ถามว่า proportion มันอยู่ตรงไหนคือจีนเนี่ยอยู่ 2% กว่า แคนาดากับเม็กซิโกเนี่ยอยู่ 20 บ้านเราเนี่ยอยู่ตรงกลางคือสัดส่วนของการส่งออกไปในสหรัฐอเมริกาบ้านเราเนี่ยคิดเป็นประมาณสัก 10% ของ GDP คือตรงกลาง แต่ยังดีตรงที่ว่าไม่ได้มีสินค้าหลักๆที่ไป depend on อเมริกาหลักๆเหมือนอย่างแคนาดากับเม็กซิโกเมื่อกี้ที่แบบปาไปทีนึง 70-80% เลยแบบนี้ที่ต้องพึ่งอเมริกาอย่างเดียว นะแต่อันเนี้ย นะครับก็เป็นในฝั่งของตัวสินค้าที่เกี่ยวข้องนะครับกับ electric นะครับ part นะครับพลาสติกนะครับยาง นะซึ่งตอนนี้มันมี2ความคิดนะ บางความคิดก็บอกว่ายางน่าจะได้ประโยชน์จากการ relocate แต่อีกอันนึงก็บอกว่าไอ้ยางเนี่ยแหละมันเป็นสินค้าที่เราส่งออกไปในสหรัฐอเมริกาแล้วเราเกินดุลสูง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันก็อาจจะต้องดูนะว่าในฝั่งของตัว ยางของบริษัท listed เนี่ยนะแต่พอเวลามันยังไม่เกิดขึ้นผมยังไม่ได้อยากไป mention ชื่อมันในเชิงลบนะแต่ก็อธิบายภาพให้ดูก่อนนะครับว่าถ้าคนถามว่าแล้วสินค้าไหน นะครับเวลาเราดูเนี่ยนะครับเราอาจต้องดูสินค้าที่มันส่งออกไปประเทศนั้นๆคือคุณไม่ควรดูสินค้าที่ส่งออกไปทั่วโลกคุณควรจะดูสินค้าที่ส่งออกไปประเทศนั้นๆเยอะๆและสูงๆนะครับเนี่ยก็เปิดรายชื่อขึ้นมาให้ดู นะแต่ดีตรงที่ว่าไม่ได้อยู่ในแกนขวาเหมือนเม็กซิโกกับแคนาดา นะครับก็แต่ถามว่าสูงไหมเราก็ถ้าเรากระทบอ่ะเราก็โดนเหนื่อย นะครับอันนี้ก็จะเป็นสินค้านะครับก็ถ้าเราเอาดูแบบสูงๆหน่อยนะครับก็คือจะเป็นพวก ตัวเฟอร์นิเจอร์นะครับ ตัวยาง นะครับแล้วก็พวกสินค้าที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมแบบนี้อันนี้ก็เปิดให้เห็นภาพนะครับ แล้วก็ลิงก์มาทำเป็นตัวเลขออกมานะครับ นั่นก็คือตัว machinery นะครับ ตัว rubber นะครับ ตัว vehicle part เหล็กบางอย่าง iron steel นี่ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็สังเกตได้เลยว่าอันนี้คือผมอัปเดตต่อจาก แคนาดาเม็กซิโก อินเดีย แล้วก็ญี่ปุ่นนะ คือมันก็จะมีเกณฑ์ใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเราก็ภาวนาว่าอย่าโดนแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้สิ่งที่มันเห็นภาพแล้วมันก็ดูแบบน่ากลัวขึ้นมาเนี่ยนะครับ นั่นก็คือไอ้เกณฑ์ที่เราเคยเกินดุลสหรัฐอเมริกาที่ตอนแรกเราอยู่เบอร์ 12 เนี่ย เรามาอยู่เบอร์ 10 แล้วนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยจากวันนี้ถึง 1 เมษายนเนี่ยผมก็ประเมินแบบนี้ไว้แล้วกันนะครับ คือกรอบล่างเนี่ยผมยังมองไว้ที่ประมาณ 1233 นะครับ กรอบบนเนี่ยอยู่ประมาณสัก 1305 นะครับ 1233 ถึง 1305 นะครับ ส่วนแกนตรงกลางคือ 1268 แต่ผมมองแบบเดิมนะครับว่าการปรับตัวลงมารอบนี้ นะครับผมใช้เป็นจังหวะในการทยอยสะสมมากกว่าจังหวะในการ cut loss